ถ้าแกเลือกอ่ะแกไปใช้ชีวิตอยู่กับมันเลย
อ้าวแล้วคุณล่ะ
อ๋อดูสิดู ผู้หญิงอย่างฉัน ลูกผัวนี่อยู่หัวบันไดถลกตูดเที่ยวไปเดี๋ยวก็ได้
อ้าว
ไม่กลัว
อ้าว
เดี๋ยวฉันจะมีผัวใหม่ให้ดู
เอาได้ยังไงอ่ะ
แต่ก่อนที่ฉันจะเลิกกับแกแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ ฉัน จะเอาไอ้สายเลือดอันทะโอฬารของแกที่มันอยู่ในท้องเนี่ยออกให้หมดซะก่อน
คุณนาย
อาจารย์
คุณนายท้อง
ตอนนี้คุณนายพวงพยอมท้องท่านผู้ชม
คุณนายยาโอ้ยคุณนายยา
ขุนนรงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวอาสวน อย่าค่ะอย่า
ทำไม
ไม่ต้องห้ามนะคะ
ทำไมไม่ให้ห้ามทำไม
ถ้าเผลอไม่ปล่อยให้เขาทำเนี่ยเดี๋ยวเด็กออกมานะเออแดงอีก อายุปูนนี้แล้วปล่อยเถอะค่ะโอ้โห
ไอ้ นี่ตอนแรกฉันนึกว่าแกเป็นใบ้นะเนี่ย แล้วนี่พูดทีหนึ่งเหมือนตีแสกหน้าเลย นี่
จ๋า
ฉันท้อง
คุณท้องเหรอ
มดลูกยังไม่หลับดีหรอก
จ้า
ยังจะพอมีลมเบ่งอยู่บ้าง
จ้าจ้าจ้า
ตกลงจะเอาไว้ไหม
เอาไว้พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
ขอโทษครับเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับนะอย่านะ
เดี๋ยวฉันจะไปธุระ
จ้า
ฉันจะไปร้องเพลง
ค่อยๆค่อยๆค่อย
กูจะร้องไหวไหมเนี่ย ทีหลังทำได้ไหมนะดวงแก้ว
ๆค่อยๆ
สร้างเวทีปลูกเวทีไม่ดูอายุนักแสดง
ค่อยๆคุณ
อย่ามาง้อให้กูอยู่อีกสองปีนะ ปีนี้ลา กระไดบ้านสูง ขาหมดแรงแล้ว
จ้า
สองฉากตาย จำไว้
จ้าจ้า
เคลียร์ที่ให้หมด
จ้า
อย่าให้ฉันเห็นหน้ามันอยู่บนบ้านหลังใหญ่
จ้า
กลับมาต้องให้เรียบร้อย
จ้าจ้า
อีเห็น มึงตบกูไว้ ยัง ยังไม่ต้องขอโทษ กูจะต้องให้มึงขอโทษกูแน่ แต่ไม่ใช่แค่ยกมือไหว้ มึงจำใส่กะลาหัวไว้เลย กูจะทำให้อีคุณหญิงพิมพ์ใจ กราบส้นตีนอีแม่ค้าอย่างกูให้ได้
สมกับพูดสบประมาทของคุณนายพวงพยอม ได้ปรามาสพิมพ์ใจไว้
มันเรื่องอะไรกันนะพิมพ์ที่ต้องลงไม้ลงมือกัน
พิมขอโทษ พิมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ถ้าคุณนายเธอด่าแต่พิม ฉันจะไม่เถียงเธอเลยสักคำเพราะฉันไม่ให้สามีเธอจริงๆแต่ที่คุณนายเธอด่าพี่หลวงชาย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
พี่หลวงชายไม่ได้เป็นคนทุรยศ ผัวฉันไม่ได้เป็นคนเลว ฉันทนไม่ได้ที่ชายจะมาประณามแล้วก็ดูถูกพี่หลวงชายผัว
พิม ที่เธอต้องตบหน้าพวงพยอม ก็เพราะว่าเมียฉันเขาด่าผัวเก่าของเธออย่างนั้นหรอกเหรอ นี่เธอไม่เคยลืมมันเลยหรือยังไง เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันรักเธอกับลูกเธอมา เพราะฉันรักเธอ ทั้งที่ฉันมีพวงพยอมอยู่ทั้งคน ฉันก็กล้าที่จะรับเธอมาอยู่ในบ้าน แต่เธอไม่เคยเห็นความดี ที่ฉันมีต่อเธอ ได้ ในเมื่อดีไม่ได้ มันก็ไม่ต้องดีอีกต่อไป นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรือนหลังนี้เธอกับลูกไม่ต้องมาอาศัยอยู่ ใส่กะลาหัวไปอยู่กับหมูกับหมาข้างล่าง และจงจำไว้นะพี่ ไอเด็กสองคนมันโตขึ้นมาเมื่อไหร่อย่าให้มันมาวิ่งเกะกะบนเรือนหลังนี้ของฉันไปเด็ดขาด ถ้าฉันเห็นมันสองคนขึ้นมา ฉันจะเตะมันให้มันลูกหมูลูกหมาข้างถนนตัวหนึ่ง
คุณนรงค์แกทำฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เห็นแก่ตัว
จบคำพูด
มันอะไรกันวะเนี่ย
มีคำคุณนรงค์มาขับไล่ เสียงลูกร้องไห้ใจจะขาด
ท่านผู้ชมที่เคารพ จิตใจ
มองได้ลิขิต ชีวิต ข้า
ต้องยอมเป็นเมียน้อยของศักดิ์ภู
โอ้โชคชะตา มันไม่แน่ น้ำตาของแม่ ต้องไหล ลูกจ๋า แม่จะอดทนเพื่อลูกให้แม่
เพราะว่าเวลาที่น่าเสียใจที่สุด